แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังจากข้าวโพดหวานกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ สำหรับข้าวโพดที่ใช้วันนี้เป็นข้าวโพดหวานแนะนำว่าให้นึ่งสุกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ปริมาณทั้งหมด สองถ้วยตวง ใส่ลงไปในโถปั่น จากนั้นเติมนมสดลงไปสักครึ่งถ้วยตวง ใส่เป็นน้ำเปล่าแทนได้นะคะ เติมความหวานด้วยเป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวาน หนึ่งช้อนชา ถ้าใครไม่อยากให้หวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำไปปั่นให้ละเอียด ก็จะได้เนื้อละเอียดประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรานำไปเทใส่ในชามผสม ระหว่างนี้อย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เปิดไฟบนล่างไว้รอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งลงไปวันนี้ใช้เป็นแป้งธัญพืช หก ชนิดรวมกันนะคะ แป้งตัวนี้ซื้อได้ที่ห้างเดอะมอลล์นะคะ ในกูเม่มาร์เก็ตเนาะ เราใส่ลงไปทั้งหมด หนึ่ง ถ้วยตวงเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีโฮลวีตนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ในห้างส่วนใหญ่ก็จะมีขายเนาะ ใส่ลงไป หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณสักหนึ่งหยิบมือ เสร็จแล้วก็ให้เราคนส่วนผสมนี้นะคะ ให้เข้ากันเลย จากนั้นก็ตักใส่พิมพ์เพื่อเตรียมอบนะคะ รองด้วยกระดาษไขด้วยเนาะ ถ้าใครมีเมล็ดข้าวโพดเหลือสามารถที่จะเอามาโรยหน้าขนมแล้วเอาเข้าไปอบก็ได้นะคะ เราอบไปประมาณ หกสิบ นาทีใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา จากนั้นนะคะเราก็พักให้เย็นแล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆ สำหรับเนื้อของขนมสูตรนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะเนื้อแน่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเนื้อขนมแบบนี้ ตอนที่เราผสมในชามผสมแนะนำให้ใส่ผงฟูลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชา ก็จะช่วยให้เนื้อขนมฟูขึ้นแล้วก็เบาขึ้นนะคะ ไม่ได้แบบเนื้อแน่นแบบนี้เนาะ นี่เลยค่ะ เห็นชัดๆเลยนะว่ามันจะค่อนข้างเนื้อแน่น ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะออกไปหวานๆหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวานมากนะคะ คือความหวานก็จะได้จากตัวข้าวโพดเองด้วย แล้วก็จากน้ำเชื่อมหญ้าหวาน แต่ว่าถ้าใครนะคะ ชอบเอาขนมปังเนี่ยไปทานกับพวกแยมผลไม้อะไรแบบนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเชื่อมหญ้าหวานก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราก็จะเอาไปทาพวกแยมอยู่แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ ช่วงวันหยุดนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูมาจนจบเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ